รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Lady Nine.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ทุกเช้าวันพุธ เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงแบบนี้นะคะ มีนัดกันที่จะมาเปลี่ยนแปลงผู้หญิงให้สวยขึ้นกับรายการ
ค่ะ
Lady Nine Beauty Surprise สวยเซอร์ไพรส์ให้ในสิ่งที่คุณเลือกค่ะ
สวยเซอร์ไพรส์ให้ในสิ่งที่คุณเลือกค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับเราสองคนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่ามาเปิดสตูเป็นวันแรกเลยนะคะใหญ่โตแล้วก็หวานแหววมากเลยนะคะวันนี้ต้อนรับ
โอ้ ใช่ ค่ะ
Lady Beauty ประจำสัปดาห์ของเราอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ต้องบอกวันนี้ที่ฉันแต่งตัวแต่งตัวมาเตรียมความหวานมามากๆ
ค่ะ
แต่พอมาเจอสตูดิโอบรรยากาศแล้วรู้สึกว่าเราหวานแพ้ไปทันที
หวานน้อยไปเลยใช่ไหม
หวานน้อยไปเลยเพราะหวานมากนะคะ
ค่ะ
ก็ยังไงคุณผู้ชมท่านไหนนะคะอยากจะมาร่วมสนุกร่วมเปลี่ยนแปลงตัวเองกับรายการของเราก็ยังสามารถส่งใบสมัครนะคะ แล้วก็เข้ามาร่วมสนุกในรายการได้
ค่ะ และวิธีการสมัครของเราก็ง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพียงแค่กรอกใบสมัครนะคะ โหลดใบสมัครก่อนนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ค ดอท คอม นะคะ slash lady nine official นะคะ กรอกใบสมัครให้ครบถ้วนค่ะ ส่งมาที่ lady nine mcot นะคะ at gmail dot com หรือว่าสามารถที่จะส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ก็ไม่ยากง่ายๆเพียงแค่นั้นเอง
ค่ะ
แต่หลายๆคนจะชอบมีคำถามส่งมาเอ๊ต้องเลือกไหม Beauty Section มีอะไรบ้าง
ค่ะ
วันนี้ค่ะเรามี วี ที อาร์ แนะนำ ห้า กูรู ห้า Beauty Section ให้ได้รู้จักกันนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงคุณในด้านไหนบ้าง ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปติดตาม วี ที อาร์ ได้เลยค่ะ
รายการ Lady Nine Beauty Surprise เปิดรับสมัครผู้หญิงจากทั่วประเทศที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยและดูดีขึ้นเพื่อไปเซอร์ไพรส์คนใกล้ชิด กับ ห้า กูรูตัวเป้งและตัวแม่ของเมืองไทยใน ห้า Beauty Section Skin Fashion Makeup Shape และ Hairstyle จากนี้ไปใครๆก็สวยได้กับรายการ Lady Nine Beauty Surprise สวยเซอร์ไพรส์ให้ในสิ่งที่คุณเลือก
ค่ะและนี่ก็คือ ห้า Beauty Section ของรายการเรานะคะ โอ้โห
ค่ะ
ดิฉันอยากทำทั้ง ห้า Beauty Section เลยค่ะคุณแอมค่ะ
เห็นแล้วอยากจะเป็นผู้โชคดี อยากทำทั้ง
ค่ะ
ห้า section เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ากติกาของเราค่ะ ก็คือว่าสามารถเลือกได้แค่ หนึ่ง section เท่านั้นจาก ห้า section ที่เรากำหนดไว้นะคะค่ะ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตัดสินใจมาห้ามหลายใจ
ใช่
เลือกมาก่อนอย่างเดียวเท่านั้น
<laughs> ค่ะ
หนึ่ง section เท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ ต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเรายังคงเป็นคุณแม่อยู่ค่ะ ที่สำคัญคือวันนี้เธอมาทำการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ด้วยความตั้งใจจริงมากๆเธอจะสามารถ
ค่ะ ก็คือต้อนรับเดือนวันแม่ด้วยอ่า
อ่าใช่แล้วเธอจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
และเธอจะเป็นใครติดตามได้กับช่วงใครอยากสวยค่ะ ช่วงใครอยากสวยนะคะ จะเป็นช่วงที่เราค้นหาต้องบอกว่าเป็น Lady Beauty ผู้โชคดีนะคะ
ค่ะ
ประจำสัปดาห์ที่จะมาร่วมเปลี่ยนแปลงตัวเอง หนึ่ง Lady Beauty ต้องบอก หนึ่ง ท่าน ต่อกูรู หนึ่ง ท่านเช่นเดียวกัน
ค่ะและ Lady Beauty ของเราเนี่ยได้แน่นอนเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ห้า Beauty Section วันนี้จะเป็นเรื่องราวของอะไรให้โบลิ่งถ่ายเป็นเรื่องราวของผู้หญิงเนี่ยที่มีปัญหามากที่สุดกังวลมากที่สุดเลยสำหรับเรื่องนี้
อืมคือจริงๆ ถ้าถามว่าผู้หญิงใส่ใจด้านไหนสุดดิฉันเชื่อว่าทุกด้านแต่ถ้าถามว่ากังวลด้านไหนที่สุด
ค่ะ ทุกด้าน
น่าจะเป็นเรื่องรูปร่างหรือเปล่าคะ เพราะว่ามันใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงใช่
รูปร่างใช่ไหมคะถูกต้องเลยค่ะรูปร่างนะคะเป็นคำถามเป็นปัญหาที่ทุกคนเนี่ยสมัครเข้ามามากที่สุดเลยแล้ววันนี้ค่ะเรื่องราวของเราก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรูปร่างหรือว่าเชฟนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวยังไงติดตามกันได้นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพบกับ
ค่ะ
Lady Beauty ของเราวันนี้ค่ะ เรามีกูรูที่จะมาทำการแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงจุดบกพร่องนี้ให้กลายเป็นความมั่นใจแล้วก็ความรู้สึกดีขึ้นกับมันได้เอาละค่ะ
อืม ค่ะ อืม
และตอนนี้นะคะ คุณหมอก็พร้อมที่จะมาพบกับพวกเราแล้ว และเธออยู่ที่นี่แล้วด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอมันธนัทพีรพัฒน์ชัย
ค่ะ
หรือว่าคุณหมอลูกหนูจากมาเวลัสคลินิกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
หุ่นสวยงามมาก เหมาะกับเป็นคุณหมอที่จะมาปรับเปลี่ยนรูปร่างเรื่องเชฟเลย
ใช่ สวยมากเลยจริงๆค่ะ
นะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอมีวิธีการในการแนะนำให้เราได้ต้องบอกว่าตรวจสอบตัวเองนะคะว่าตรวจสอบยังไงถึงจะรู้ว่าตอนนี้ฉันอ้วนไปหรือเปล่า หรือว่าฉันผอมไปหรือเปล่า
อ่าค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความอ้วนหรือว่าไขมันสะสมนะคะเกิดจากอ่าอาจจะสะสมได้หลายอย่างหลายที่อาจจะเป็นเฉพาะส่วนอาจจะเป็นอ้วนเฉพาะส่วนอาจจะแค่หน้าท้องต้นแขนต้นขานะคะหรือว่าอาจจะเป็นอ้วนทั้งตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองแ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต่ว่าหมอก็จะมีวิธีง่ายๆให้สังเกตตัวเองโดยที่อ่าสาวๆทุกท่านนะคะสามารถที่จะคิดคำนวณหรือว่าสังเกตตัวเองได้เองเลยโดยเราจะคิดจากค่าดัชนีมวลกายหรือว่า
ค่ะ
บี เอ็ม ไอ ค่ะ อ่าคิดจากการที่เอาน้ำหนักตัวของเราเองนะคะหารด้วยส่วนสูงคิดเป็นเมตรยกกำลังสองค่ะซึ่งค่าปกติทั่วๆไปจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้าค่ะเมื่อไหร่ที่เราคิดคำนวณค่า
อืม
บี เอ็ม ไอ เนี่ยเกินที่เกิน
ค่ะ
ยี่สิบห้า แล้วเราก็สามารถที่จะเริ่มรู้ตัวเราเองแล้วค่ะ
ค่ะ
ว่าเริ่มอ้วนแล้วอืม
ว่า เริ่มอ้วนแล้วเริ่มท้วมแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะเป็นอ่าความรู้สึกทางด้านจิตใจ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าความมั่นใจของเราเองเนี่ยเราอาจจะเริ่มสังเกตว่าเอ๊ะเวลาฉันใส่เสื้อผ้าแล้วเนี่ย เริ่มมีไขมันส่วนเกินไม่มั่นใจค่ะก็เริ่มที่จะรู้สึกได้แล้วว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ้วนมีไขมันสะสม
อืม
พบกับกูรูของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลามาทำความรู้จักกับ Lady Beauty ประจำสัปดาห์ของเราแล้วค่ะ เดือนนี้สิงหาคมอย่างที่บอกไปเป็นคุณแม่คนที่สองของเดือนนี้ที่สำคัญคือเธอมีลูกแฝดน่ารักน่ารักสองคนด้วยค่ะคุณแอม
เมื่อกี้แอบเห็นนะคะหน้าตาน่ารั่กแล้วก็หุ่นก็น่ารักด้วยนะอ่าแน่นอนว่าทุกคนอาจอยากจะทราบกันแล้วนะคะว่า
ใช ค่ะ ค่ะ
Lady Beauty ผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้จะเป็นใครนะคะไปพบกับเธอกันเลยนะคะคุณพิรยาเป็นสุขค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพิรยาคะทำไมถึงตัดสินใจมาร่วมเปลี่ยนแปลงตัวเองกับรายการ
ค่ะ
Lady Nine ของเราในวันนี้คะ
ก็คืออยากเปลี่ยนแปลงรูปร่างอะค่ะเหตุผลเดียวเลย
ค่ะ
ก็คือต้นขามันจะพอบิดเนื้อดูอะค่ะ มันจะมีผิวเหมือนเปลือกส้ม เป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยค่ะ คนรอบข้างก็พอใครเห็นก็แบบโอ้โหทำไมแบบเป็นขาหมูเลยอะไรอย่างเงี้ย จะจะแซวตลอดนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยหนักเท่าไหร่คะ
เอ่อก่อนหน้านี้ประมาณเอ่อตอนนั้นประมาณห้าสิบสองอะค่ะ
ห้าสิบสองแล้วตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาเยอะเลยใช่ไหมคะตอนนี้ปัจจุบันน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ เยอะเลย เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบโอ้เอ๊ะสาเหตุนี่เป็นเพราะอะไรเอ่ย
สิบแปด ค่ะ
ที่น้ำหนักขึ้นมาเยอะถึงขนาดนี้
เออเป็นเพราะไม่มีวินัยในตัวเองอะค่ะ ก็คือเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ
ก็รู้สึกแบบว่าอยากอยากจะทำยังไงก็ได้ให้ช่วงขามันเล็กลงทำทุกวิถีทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือซื้อเครื่องออกกำลังกายสำหรับลดต้นขา แต่ว่าเราไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้ใช้ นะคะ แล้วก็ควบคุมอาหาร ควบคุมอาหารคือเอ่ออดมื้อเย็น มื้อเช้า มื้อกลางวันก็กินลดปริมาณลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทำไปก็สักพักก็เลิกทำ ก็ไปซื้อยาค่ะ ซื้อยาลดความอ้วนมาทาน ทานแล้วมันก็ผอมอะค่ะ แต่ผอมแบบว่าโทรมแล้วก็มีผลข้างเคียง
นี่ก็เป็นแขกรับเชิญนะคะ เป็นต้องบอกว่า Lady Beauty ของเราประจำสัปดาห์นี้ที่จะมาร่วมเปลี่ยนแปลงตัวเองกับรายการของเราค่ะยังไงมาร่วมลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้มากแค่ไหน ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะคะ กับช่วงสวยสร้างได้ค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับการเปลี่ยนแปลงของเธอคนนี้
หลังจากที่ทำเสร็จแล้วค่ะ จะเห็นในเรื่องของความเรียบเนียนที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็สัดส่วนเนี่ยจะเล็กลงประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรในครั้งแรก
โอ
สาม้ถึงห้าเซนติเมตร
ครั้งเดียวเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
ครั้งเดียว
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกันนะคะกับช่วงสวยสร้างได้ค่ะแน่นอนในช่วงนี้เรายังคงอยู่กับคุณหมอลูกหนูมันธนัทกันต่อนะคะคุณหมอคะก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงวิธีการรักษาให้วิเคราะห์คนไข้ก่อนดีกว่าค่ะวันนี้
สำหรับข้อมูลที่หมอได้มาก็คือคุณพีรยาต้องการที่จะลดเป็นบริเวณต้นขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ อันดับแรกเลยเนี่ยก่อนที่จะเข้าโปรแกรมหมอก็จะต้องมีการชั่งน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
วัดส่วนสูงแล้วก็ วัดสัดส่วนค่ะเพื่อที่จะวิเคราะห์ว่าในขั้นตอนการรักษาจะต้องทำการรักษาประมาณกี่ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ทำทั้งหมดกี่ครั้งถึงจะเห็นผลค่ะ
ถ้างั้นอย่างวันนี้เนี่ยเราจะทำการต้องบอกว่าเปลี่ยนรูปขา คือทำให้ขาเล็กลง เพราะฉะนั้นก็ต้องวัด
ใช่แล้วค่ะถ้าเป็นตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะวัดได้คือวัดเส้นรอบวงขาค่ะว่าก่อนทำเนี่ยของต้นขาคุณพิรยามีสัดส่วนกี่นิ้วกี่
ช่วงขาก่อนใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เซนติเมตร แล้วก็หลังทำแล้วเนี่ยสัดส่วนลดลงเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็หมอก็จะต้องมีการดูก่อนว่าเซล
ค่ะ
ค่ะ
ลูไลท์ของคุณพีรยาค่ะอยู่ในระดับไหน
อา
อยู่ในเกรดที่เท่าไหร่
อืม
ความรุนแรงที่เท่าไหร่ในการรักษา เคสของคุณพีรยาค่ะ มีไขมันสะสมเกินค่อนข้างที่จะแน่นเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีเซลลูไลท์นะคะ ซึ่งเซลลูไลท์เนี่ยถือว่าเป็นเซลลูไลท์ขั้นรุนแรงค่ะ ขั้นรุนแรงเนี่ยถือว่าแค่ยืนเฉยๆก็สามารถที่จะมองเห็นเซลลูไลท์แล้ว
โบลิ่งถามแล้วกันส่วนมากลูกค้าที่มามีปัญหาเรื่องขาใหญ่มากๆเนี่ยทำครั้งแรกจะเห็นผลประมาณขนาดไหนคะคือจะเล็กลงกี่เซนติเมตรหรือว่าจะเนียนขึ้นแค่ไหน
ถ้าเป็นในเรื่องของตัว Body Shape ทูนวัตกรรมตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในครั้งแรกที่คนไข้มาทำการรักษาค่ะ สิ่งที่เห็นผลทันทีเลยหลังจากที่ทำหลังจากที่ทำเสร็จแล้วค่ะ จะเห็นในเรื่องของความเรียบเนียนที่เพิ่มมาก
ค่ะ
อืม
ขึ้น แล้วก็สัดส่วนเนี่ยจะเล็กลงประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรในครั้งแรก
โอ้โฮ
สามถึงห้าเซนติเมตร
ครั้งเดียวเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะค่ะ
ครั้งเดียววัดแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย วัดตอนนี้ หกสิบห้า
หกสิบห้าเซนติเมตร
หกสิบห้าเซนติเมตรก็คือบริเวณรอบของต้นขา
นะคะ เอาเหลือสักเท่าไหร่ดีคะ
<chuckles>
คุณพิรยาคะ ขอสัก
สี่สิบห้า <chuckles>
สามเซนหรือห้าเซนดีคะ
สักห้าเซนแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวเราลุ้นกันเดี๋ยวเอาใจช่วยเอาใจช่วยนะคะลุ้นกัน
อ๋อห้าเซนโอเค ค่ะ
ได้ค่ะ
บอกไม่เจ็บด้วย
อืม คุณพีรยาพร้อมแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อเนาะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรากลับมา
อ่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้คุณพิรยาเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว พวกเราอ่ะพร้อมแล้ว คุณหมอก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อม ถามคุณพิรยาดีกว่าพร้อมไหมคะ
ถามนิดนึง
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
กลัวไหมเอ่ย
ก็ไม่อะค่ะ ก็คาดหวังคืออยากให้ส่วนที่เรามาลดอะค่ะ ให้มันดูเล็กลง แล้วก็ให้ผิวมันเรียบค่ะ
ขั้นตอนแรกคุณหมอคะ
นะคะอ๋อเดี๋ยวให้ ค่ะ
ทำอะไรคะอันนี้
เริ่มต้นนะคะที่น้องเขากำลังทำอะค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเรียกว่าเป็นสเปรย์เครื่องของของเครื่อง
ค่ะ
Wella Body ทู ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวกลีเซอไรด์ค่ะ
ค่ะ
ที่จะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็
อืม
ทำให้พลังงานของตัวเครื่องค่ะ ลงไปสลายไขมันได้ที่ชั้นลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ขณะที่คนไข้ทำก็จะได้ไม่รู้สึกว่ามันเจ็บ
อืม
เพราะว่าหัว roller หรือลูกกลิ้งอะค่ะ มันก็จะได้เคลื่อนได้ง่ายด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆได้ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ได้ค่ะ
เมื่อกี้แอบเห็นนะคะ มีสีเทาใช่ไหมคะ กลิ้งไป แล้วก็มีสีเหลืองด้วยแบบปิ๊บๆค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เราจะเรียกว่า Temperature Sensor ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่วัดอุณหภูมิที่เหนือบนผิวหนังของเราค่ะ
อืม ค่ะ
เราจะต้องทำให้ได้ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศานะคะ
ไม่ควรเกินนี้
ค่ะไม่ควรเกินนี้ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเกิดร้อนเกินไปเนี่ย
จะร้อนไปเนาะ
ผิวด้านบนอาจจะเกิดอาการเบิร์นได้ค่ะคนไข้จะรู้สึกแสบค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเอาแค่อุณหภูมิพอเหมาะ
อืม
เพราะว่าจริงๆ อุณหภูมิเท่านี้ก็ถือว่าสลายไขมันได้ดีแล้ว เห็นผลมีประสิทธิภาพดี
ค่ะ
สำหรับตัว Vera Body Shape ทู นะคะ ตัวนี้จะเป็นการผสมผสานเทคโนโลยี สี่ นวัตกรรมเข้าด้วยกัน ซึ่งตัว Vacuum และตัว Roller ตัวนี้จะช่วยในการทำหน้าที่ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น ทำให้การเผาผลาญในร่างกายเราดีขึ้น ส่วนตัว อาร์ เอฟ หรือว่า Radio Frequency ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการส่งผ่านพลังงานไปสู่ชั้นไขมันในชั้นลึก ทำให้ไขมันแตกตัวกลายเป็นอนูเล็กๆ เพื่อที่จะถูกกำจัดออกจากร่างกายเราได้ง่ายค่ะ ส่วนอันที่สี่ คลื่น อินฟราเรดเรย์นะคะ ตัวนี้จะช่วยในการแก้ปัญหาในเรื่องของเซลลูไลท์ค่ะ ที่เป็นชั้นบนๆของเราค่ะ ก็พอทำครบทั้งสี่ขั้นตอน ครบนวัตกรรมตัวนี้ ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยในครั้งแรกที่ทำเลย ก็จะได้ในเรื่องของความเรียบเนียน เซลลูไลท์ลดลง แล้วก็เส้นรอบวงลดลงจากการที่ไขมันลดลงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองให้คุณภรรยาทำไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันต่อว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ เชิญค่ะคุณหมอ
ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วนะโบลิ่งเห็นไหม เห็นเหมือนที่แอมเห็นใช่ไหมคะ
คือขนาดรอบขาเนี่ยดิฉันยังไม่สามารถกะได้ยังเห็นไม่ชัดแต่ว่าเรื่องผิว
แต่ว่าเซลลูไลท์อะ ผิวส้ม
เนียนขึ้น
เนียนขึ้นใช่ไหมคะอื
ค่ะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันต่อว่า
ม
สามถึงห้า เซนติเมตร
เห็นแล้ว
จะลงไปจริงหรือเปล่า
อยากเป็น Lady Beauty อย่างที่ว่าจริงๆนะคะ
เอาละค่ะโบลิ่งว่าเดี๋ยวตอนนี้เราปล่อยให้คุณพีรยานะคะ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงรูปร่างของตัวเองต่อไปก่อนดีกว่า
อืม
ส่วนเราก็ทำได้แค่ให้กำลังใจ
ใช
พักกันสักครู่ค่ะ
่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะคะ ว่าต้นขาของเธอจะเรียบขึ้นแล้วก็จะเนียนขึ้นแล้วก็จะลดลงขนาดไหนพักสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
คุณลูกจับขาคุณแม่ใหญ่เลย
จับใหญ่เลย
อ่า
คุณแม่คุณลูกก็บอกแล้วว่าขาเล็กลง คุณแอมเราวัดกันก่อนดีไหมคะ
ได้เลยได้เลย ลองวัดดูเลย
ว่า เล็กลงจริงไหมแค่ไหน
ขออนุญาตนะคะ
คุณแม่บอกขอไว้ ห้าเซนติเมตร
อืม
ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปติดตามผลการรักษาของคุณพีรยานะคะ มาสรุปการรักษากันก่อนดีกว่า
ค่ะ อืมคุณหมอมีวิธีแนะนำยังไงเอ่ยในการที่จะดูแลให้มันคงคงสภาพได้อยู่นานที่สุดอะคะ
ค่ะ ในเรื่องของการลดสัดส่วนสลายไขมันหรือรวมทั้งการลดน้ำหนักนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่หมอบอกว่าเราต้องเกิดจากตัวเราก่อน โดยการที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันค่ะอ่าอันดับแรกเน้นที่การรับประทานอาหารนะคะอ่าเน้นรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่
อืม
เน้นการรับประทานผักผลไม้แล้วก็น้ำน้ำเปล่าค่ะ
ค่ะ
เยอะๆนะคะ ส่วนอันที่สองก็จะเน้นในเรื่องของการออกกำลังกาย หนึ่ง สัปดาห์ควรที่จะออกกำลังกายอย่างต่ำ สองถึงสาม ครั้งนะคะนอกจากจะได้ในเรื่องของสัดส่วนที่เล็กลงน้ำหนักที่ลดลงแล้ว
ค่ะ
ยังจะได้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ค่ะ
ส่วนอันที่สามหมอจะเน้นมากๆค่ะ ในเรื่องของการพักผ่อนที่เพียงพอ การนอนหลับที่เป็นเวลานะคะไม่ควรที่จะนอนเกินสี่ทุ่ม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอลูกหนูนะคะหรือว่าแพทย์หญิงมันธนัทพีรพัฒน์ชัยนะคะคุณหมอจาก Marvelous Clinic นะคะที่ให้เกียรติมาร่วมเปลี่ยนแปลง Lady Beauty ของเราในวันนี้มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะความอ้วนเป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนไม่ปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ต้องมีความตั้งใจจริงค่ะที่จะจัดการกับเรื่องนี้ต้องกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองที่สำคัญคือต้องตั้งใจต้องมีวินัยมากๆด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ ก็เหมือนคุณพีรยานะคะ Lady Beauty ประจำสัปดาห์นี้ของเรานะคะที่กล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ
และก่อนอื่นเลยค่ะ ก่อนที่จะไปพบกับ Lady Beauty ของเรา
ค่ะ
ไปพบกับคนที่เขาอยากจะเซอร์ไพรส์กันก่อนก็คือลูกสาวสองคนนั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
น้องสองคนนี้เป็นฝาแฝดด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
ชื่อคล้ายเราด้วยนะ
ใช่
โบกับแอมแต่อันนี้น้องโบกับน้องแบมนะถ้าเกิดพร้อมแล้ว
โบ ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องโบน้องแบมด้วยค่ะสวัสดีค่ะอ้าวมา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 
เชิญเลยค่ะแนะนำตัวเองกันก่อน
คนไหนโบคะ
น้องโบ
ค่ะคนไหนแบมคะ
คนไหนแบมคะ
หนูค่ะ
คนไหนแอมคะ
อืม หนูค่ะ หนูค่ะ
โอเค
<laughs>
เรามาอยู่ทางนี้กันดีกว่านะคะเอามาน้องโบน้องแบมอุ้ยน้องโบยืนใกล้โบเลยอะ
อ่ะ อืม
ถามก่อนดีกว่า
ถามน้องโบก่อนเลย
คุณแม่เราเป็นยังไงบ้างคะ
อ้วนค่ะ
อ้วนเนาะอ้วนอ้วนตรงไหนอะ
หืม
อ้วนตรงขาแล้วก็พุงแล้วก็แขน
เอาเวลาบอกคุณแม่ว่าแม่อ้วนแล้วบอกไงคะ
บอกว่าแม่ทำไมอ้วนจัง แม่ทำไมอ้วนจังเลย
แม่ไม่อ้วนจังอะแล้วคุณแม่ตอบว่ายังไงคะน้องแบม
โอ้เดี๋ยวแม่ก็สวย โอ้เดี๋ยวแม่ก็สวย
<laughs> น้องแบมล่ะน้องแบมอยากให้คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
ขาเล็กลงแล้วก็รูปร่างผอมลงค่ะ
พอทราบว่าคุณแม่เนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์เรา จะเปลี่ยนตัวเองให้สวยขึ้นดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
แล้วตอนนี้รอนานหรือยังอยากเจอคุณแม่หรือยัง
อยากแล้ว
คงอยากเจอคุณแม่มากๆแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะนับพร้อมกับน้องๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
นับถอยหลังกันจากห้าแล้วเดี๋ยวเราจะได้พบกับคุณแม่แล้วนะคะ
โอเคไหมคะ
มานับพร้อมกันเลย
ค่ะ มาพร้อมกัน
โอเค ห้า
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 สี
สี
่
่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่งค่ะ Lady Beauty ของเราคุณพีรยาค่ะมาแล้ว
อ่าไม่เจอกันไม่เจอกันแป๊บเดียวคิดถึงแล้วขอกอดหน่อยค่ะอ่า
อ้าว ไม่เจอกันแป๊บเดียวเอง คุณลูกจับขาคุณแม่ใหญ่เลย
จับใหญ่เลย
อ่า
อ่า
เป็นยังไงคะดูด้วยตาตอนคุณแม่เดินมา
คุณแม่เราสวยไหม
คุณแม่ ขาเล็กลงเปล่า
เล็กค่ะ
เล็กลงค่ะ สวยไหม
อืม
สวยค่ะ
สวยค่ะคุณแม่คุณลูกก็บอกแล้วว่าขาเล็กลงคุณแอมเราวัดกันก่อนดีไหมคะ
ได้เลยได้เลยลองวัดดูเลย
ว่า เล็กลงจริงไหมแค่ไหนคุณแม่บอกขอไว้ห้าเซนติเมตร
ขออนุญาตนะคะ อืม
ตอนแรกก่อนก่อนก่อนทำเท่าไหร่
หกสิบห้าตอนก่อนทำนะคะเดี๋ยวเราวัดตอนนี้เนาะ
หกสิบห้า ค่ะ
หกสิบค่ะ
หกสิบอะคะ
หกสิบค่ะ
หกสิบ
ใช่
ลดไปห้าเซนติเมตร
ลดไปห้าเซนติเมตรภายในเวลา ครึ่งชั่วโมง
ห้าเซนติเมตรคุณแม่ดีใจด้วยค่ะเย้
หลังทำนะคะรู้สึกก็คือว่ารู้สึกผิวเรียบขึ้นนะคะเวลาที่สัมผัสในช่วงเช้าที่ก่อนทำอะค่ะเวลาจับอะรู้สึกผิวมันขรุขระ แต่ตอนนี้คือเรียบขึ้นคือสัมผัสได้เลยอะค่ะถ้ามาจับคือรู้เลยว่าผิวเรียบขึ้น
อ่าแล้วตอนนี้มีกำลังใจกำลังใจต่อจากนี้ในการที่จะลดน้ำหนักด้วยไหมคะเอ่ย
มีค่ะเดี๋ยวกลับไปจะลดน้ำหนักแน่นอนค่ะจะได้
ต่อจากนี้ไป
โอ้ย
สวยเหมือนพิธีกร
ดีมากโอ้ยขอบคุณค่ะอ่า
โอ้ยขอบคุณค่ะ อ่ะคุณแม่คะ
ค่ะ
วันนี้ตั้งใจเซอร์ไพรส์ลูกๆลูกๆก็มาให้กำลังใจแล้วเราก็ขาเล็กลงแล้วมีอะไรอยากจะพูดกับน้องโบน้องแบมไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าอยากให้แม่สวยแม่ก็มาทำสวยแล้วโอเคไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
วันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณพิรยามากที่มาร่วมรายการนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มหันมาดูแลตัวเองเท่านั้นและคุณผู้ชมที่ชมรายการ
ค่ะ
Lady Nine Beauty Surprise อยู่ขณะนี้นะคะใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองกับ ห้า Beauty Section ของเรายังสามารถส่งใบสมัครเข้ามาร่วมสนุกในรายการของเราได้ค่ะรับสมัครผู้หญิงจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็สมัครง่ายๆเลยนะคะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ slash lady nine official หลังจากนั้นค่ะกรอกใบสมัครให้เรียบร้อยส่งมาที่
ค่ะ
lady nine mcot at gmail dot com นะคะหรือว่าจะส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยก็ได้นะคะสมัครง่ายๆเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะส่วนวันนี้นะคะเวลาของรายการ Lady Nine Beauty Surprise ก็หมดลงแล้วนะคะต้องขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจากร้าน B plus เอ บี ค่ะวันนี้พวกเราทั้งห้าคนลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกับรายการ Lady Nine Beauty Surprise ได้ใหม่ในวันพุธหน้า เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงทาง ModernNine ที วี ค่ะส่วนวันนี้ต้องลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สัปดาห์หน้า ลุคใหม่ในการเปลี่ยนทรงผมของเธอคนนี้จะเป็นอย่างไร
สิ่งที่ได้รับกลับมาเนี่ยมันมันไม่ได้อย่างใจที่เราคิดไว้นะคะคือได้เป็นผมทรงแบบไม้กวาดแห้งๆกลับมาครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยสวย
ปัญหาก็เลยเกิดขึ้นตรงที่ว่าไอ้ข้างที่ตรงเนี่ยเขา happy ดีอยู่ แต่ไอ้ข้างที่มันไม่ตรงแต่หากจะทำต้องทำอย่างไร
ห้ามพลาด รายการ Lady Nine Beauty Surprise สวยเซอร์ไพรส์ให้ในสิ่งที่คุณเลือก